วัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้า นี่มากินตุ้มโฮมกันเลย ตำส้มเด้อจ้าเด้อ นี่ หลานสาวมาจากกรุงเทพฯ อีกแล้วนี่ จ้า นี่มาเลี้ยงอีกแล้ว นี่น้ำกรวดเด้อจ้านี่ โอ้ มาเด้อ มื้อนี้มากินแซ่บๆ กับหลานสาวเด้อนี่ นี่ มีฮอดน้ำกินพร้อม น้ำกรวด มาแต่รับจ้างเนาะ ฮอก็มาเยี่ยมลูกฮอนี่ นั่นเด้ลูกมันน้อยๆ อยู่นั่น <laughs> เป็นน้องของลูกแอว โอ้ เนี่ยเป็นน้อง <laughs> เออ เป็นน้องของลูกแอว น้องสาวหล่าเด้อจ้าเด้อ มากินตำส้มกัน ตุ้มโฮมกัน แซ่บๆ เลยมื้อนี้ มาเลี้ยงเสิร์ฟพร้อม
เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่พุ้น ต้องมาเสิร์ฟอยู่นี่
เออ เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่พุ้น ต้องมาเสิร์ฟอยู่นี่ เพราะว่าไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ เพราะว่า ไปทำอยู่ไสล่ะ เออ อยู่พัทยานี่
เขาขายดีบ่
ขายดี ขายดีเนาะ ขายดีอยู่นะ ลูกค้าหลาย เออ
มีแต่เกาหลี
มาเลี้ยงมาเกื้อก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อล่ะเด้อ
เอาใส่ละติ
ใส่แล้วสิลูก <laughs> จังได๋มื้อนี้ แม่ตำส้มคือพาว่าแถวว่าพาไปทางไหนวะ <laughs> มาตำส้มเลี้ยงอีกแล้วเด้อจ้า มันตุ้มโฮมอีกแล้วมื้อนี้ บักพริกลงไป กระเทียมลงไปแล้ว
เอาให้แซ่บๆ เด้
ให้แซ่บๆ ได้ ฝีมือเก่า
บ่มีกะปู
บ่มีจ้ามื้อนี้ บ่มีดอกจ้า เดี๋ยวสิไปกวนมา เดี๋ยวจะเอามา ดองไว้ เดี๋ยวจะเอามากิน นี่ มะนาวลงไป
มะเขือเทศค่ะ
นี่ โอ้ย เว้าลงหน้าลงหลังเนาะพี่น้อง มะเขือเทศ
ใส่มะนาวจ้า
โอ้ย โอ้ย น้ำมือแต่ใจลอยเนาะ หา
ใจลอย
ยังว่า หาเขียดว่าเมื่อยบ่ มื้อนี้จักใจลอย ยายนี่ โอ้ย มาหลังมาแต่หาเขียดมาก็มาตำส้มกินอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ใส่บักนาวลงไป ตุ้มโฮมก็หลายหลายเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาตุ้มโฮมกันเด้อหลายๆ นี่ มากินหลายคนแซ่บแซ่บได้มื้อนี้ ใส่บักขามเปียก ใส่บักนาวลงไปแล้ว ใส่บักขามเปียก สูตรหลานสาว
ใส่น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลลงไปอีก ตำส้มทุกวันเลยพี่น้องมื้อนี้ ยายก็ถ่าย มื้อบ่ถ่ายยายก็บ่ถ่าย กินแซ่บๆ แต่มื้อนี้หลานสาวมาเลี้ยงก็เลยถ่าย น้องลูกแอวมา <laughs>
ตอนปลาร้า
ตอนปลาร้าเด้อจ้า ตุ้มโฮมม่วนๆ เลยมื้อนี้ เออ ตุ้มโฮมม่วนๆ เลย
มาเด้อ มาเด้อ อันนี้หยังก่อชื่ออะไรก่อ เดือน 5 นี่มาเด้อ
โอ้ย ประกันซื้อข้าวปุ้นมาล่ะ ลงไป
เสียงดังเลยนะ
บ่เป็นหยัง นี่
อร่อยหรือเปล่า
อร่อย ฝีมือเก่า เออ ซิม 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 ป๊าด พี่น้อง เป็นตาน่าแซ่บบ่ ครกติ่งคิงบ่หยุดเลย มื้อนี้คือติ่งคิงวะ ครก
ครกกะติ่งคิง
เอา
เอาซิม
นี่ พี่น้อง พี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ
ไม่ได้บ่มีข้าวปุ้นเนาะ
ป้านำเด้อ มีข้าวปุ้นนำเด้อจ้านี่ มา
ครกที่หนึ่งจะทำการแสดง
คนนี้ เลย เกือบหลงใส่น้ำตาลติ <laughs> ครกที่สอง หลงหน้าหลงหลังคือกันครับ <laughs> เฮ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้อง มาเด้อ มากินกับยายเด้อ มาตุ้มโฮมอีกเด้อจ้าเด้อ พร้อมพี่พร้อมน้อง ซิมเบิ่งครกนี่เบิ่ง นี่ นี่แหละอีสานบ้านเฮา ต้องใส่มือ ซิม เลีย <laughs> เออ เลียมือ
แซ่บจนเลียมือ
แซ่บจนเลียมือ พอดี พอดี
ด้านจริงเผ็ดเลยดี
พอดี
ส้มตำ
เออ แซ่บๆ เลย เออ แม่ค้าแซ่บแซ่บ พี่น้อง สองครกเลย เอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เออ มาเด้อ มากินด้วยกันเด้อพี่น้องนี่ <laughs> มา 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 มากินด้วยกันเด้อ มีฮอดแกงไตปลานำตัวนี่ มา มาพี่น้อง หลายๆ คน แซ่บแซ่บเลย เออ
เขาจะเอาน้ำแดงกินได้เลย
ทุกคนกำลังแซ่บกันอยู่ กำลังลุยลุย <laughs> แซ่บๆ มา
กินคำใหญ่
ๆ กินคำใหญ่ๆ อุ้ย พี่น้อง แซ่บๆ เลย
ป้าเนี่ย ป้ามูน
ป้ามูน <laughs> ป้ามูนยายน้อย
ป้ามูน
อยู่
เอาแบ่งเอาตำแน่ แบ่งเอาตำแน่ลูก
แจ่วบักหอยนำจ้าจ้านี่ แจ่วมะหอย มา มา มาพี่น้อง
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
ให้เจ้าหมู่เพิ่นกินก่อน ยายสิ มาแกนก็ตำกลนไปเลย กะปู แล้วก็เอามาตำ เพิ่นว่าแซ่บกะปู เพิ่นว่าหาเนี่ย ขอโทษขออภัยเด้อ กินนำโสเหล่กันนำ คนหลายเด้อพี่น้องเอ้ย จังซี่แหละ ตุ้มโฮมกัน กินแซ่บๆ เลย
บ่ได้ตัดต่อเด้อจ้า
บ่ได้ตัดต่อ ยาวไปเลย <laughs> ตัดไม่เป็น <laughs> ยาวๆ ต้มยาวๆ ไปเลยเด้อจ้าเด้อ บ้านๆ โสเหล่กันนำเด้อจ้าเด้อ <laughs> โสเหล่กันเอง บ่ได้โสเหล่สักอื่น <laughs> โสเหล่เดียวกันเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย แกงไตปลาก็แซ่บ
ปลาแดก
หมกก็แซ่บ
ปลาน้อย ปลาน้อย บ่ปลาน้อย บ่ปลาน้อย ปลาแดก
เอากะปิบ่ กะปิบ่ ของกินหลายเต็มอยู่ แกงไตปลากะเผ็ด <laughs> ส้มกะเผ็ดพี่น้อง เสียงเฮฮาเฮฮากันเลย ยายเลิน ยายเลินบ่กินดอกมื้อนี้
บ่มีฟัน
<laughs> มื้อนี้ยายอิ่มละ ให้แต่พี่แต่น้องกินแซ่บๆ เลย มา มากินด้วยกัน หายเพิ่น
ผู้ใดมันวางยาหมู่เฮา
วางบักพริกไว้ นั่นเด้ มันยังอยู่ในตลาดนัดเด้อน่ะ กำลังมา บักพริก
แกงไตปลากะเผ็ด
<laughs>
กะเผ็ด จะตำเผ็ดแล้วมีกระเพาะ บักพริกบ่เผ็ด บางคนก็ว่าบ่เผ็ดเด้อ
เราจะแซ่บจักบ่แซ่บ
ให้ร่ำให้รวยคนที่มาเลี้ยง
มันหมานถืกลอตเตอรี่เด้อก่อน
<laughs> สิได้กินหลายๆ บอน ติ่นนำเด้อพี่น้องเอ้ย
บ้านเจ้าของบ้านไผ
หมดเด้อพี่น้อง สองโคกหมดพอดีพี่น้อง น้อง ยายกะกินอิ่มแล้ว แตกซากก็เหลืออยู่สามคน ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ จ้ายายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊จุ๊
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้าเด้อ